สนุกแน่นอนครับคู่นี้มีผลกับการเข้ารอบนะครับ สองคะแนนแรกจากเองไม่ได้อีกครับโอ้โหจังหวะลุยเข้ามาทำคะแนน มาร์คหยุดยิงเองครับเจอคินโยไม่เข้าในเลยครับ คินโยนี่ใหญ่กว่าโอมาชัดเจนมากเลยครับโอ้คนละไซส์เลยครับ หมุนซ้ายหมุนขวาโอมาทำหน้าท้อตั้งแต่ต้นเกมเลยครับแม่ เก็บบอลได้ ลากขึ้นมาเองนะครับโดนสุภกิจเบรกไว้ที่หนึ่งให้มาที่คินโยคินโยหยุดยิงเร็วทันทีโอ้โห ให้ออกมาโอมา ลุยมาด้านในเจอกับคินโยหลอกขึ้นซ้ายได้ครับแม่ กระแทกทางด้านขวามา โอมาลุยเข้ามาหนึ่ง สองสะบัดออกมาให้กับมาร์คมาร์คยิงสามคะแนนลูกนี้เรียบร้อย พาวได้อีกครับจังหวะที่สอง offensive rebound ทำงานดีคินโยขึ้นขวาไม่ได้เก็บ rebound อีกทีนึงยังได้คินโยขึ้นเลยครับ ช้ากว่าแต่โดนบล็อกเต็มๆเลยครับทัชรินเปิดมาทักขมินสะบัดต่อมาขวาขึ้นลูกนี้สวยงามครับโอ้สามดูขึ้นมาสี่ต่อหนึ่งมาทั้งแผงครับอัฟนานวางซ้ายไม่ลงเก็บซ้ำโอมาลงไป โอ้โห อัฟนาน จะขึ้นไม่ได้นะครับหาเพื่อนตัดมาสุภกิจขึ้นวางลูกนี้โอ้โหสวยจริงๆครับวิ่งคัดหลังลงไปแล้วอัฟนานจ่ายบอลมาโตขึ้นมาเร็วเลยแฟรงกี้ออกมาทางซ้ายนัทพัฒน์ไถเข้าไปด้านในแล้วขึ้นลูกนี้เบาเกินไปชาฮิตซ้ำลงไปได้ครับ โอ้โห สิบหกต่อสิบเอ็ดนะครับ ดูว่าจะหนีต่อได้ไหมแฟรงกี้ กิติเทพเลนดาโสม เหมือนจะเจ็บที่หลังด้วยนะครับแฟรงกี้ หลุยเข้ามาด้านในขึ้นขวาลูกนี้สวยครับโอมาอุ้ยโด่งมากแต่ยังแก้ไว้ได้ครับแฟรงกี้หลุยเข้ามาด้านในให้ชาฮิตขึ้นฟาวลง โอ้จ่ายบอลมาเสียแล้วนะครับแต่แฟรงกี้เนี่ยตวัดบอลกลับมา มาคืนมาให้โอมาโล่งๆคนเดียวลูกนี้เรียบร้อย โอมานี่ปล่อยไม่ได้นะครับ เขาไม่ใช่ผู้เล่นวงในนะเขาเป็นผู้เล่นวงนอกเลยเลยครับ แฟรงกี้ยิงคืนไม่ลงคินโยเก็บได้ขึ้นใต้แป้นเรียบร้อยไปเลยครับ ไปนิดนึงนะครับ มีความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยครับฟรังโก้ ฟรังโก้ในปีนี้ยิงลูกไกลดีนะครับทั้งตอนบ้างพลาดเคลื่อนเหมือนกันมาอยู่ที่ทางแฟรงกี้แฟรงกี้ติดเครื่องขึ้นมาวางเองลูกนี้บอลลงไป แล้วก็ไม่ได้ฟาวอีกครั้งเลยครับแฟรงกี้ก็หันไปโวยผู้ตัดสินอีก ชาฮิด shot clock เหลือน้อยแล้วนะครับยิงเองโอ้โหยิงสามคะแนนเช็ดแป้นลงไปอีกครับ ถ้ายิงโดนแป้นเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะฟลุกนะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะเล็งแป้นก็ได้นะครับ นี่ ลอยขึ้นมาวางด้านขวาของห่วงได้สวยงามครับ มาร์คลุยขวาเข้ามาโดนสกิดบอลหลุดนิดนึงสุภกิจยิงนอกสวนกลับไป เอาละครับตอบโต้ด้วยชุดปืนใหญ่ครับปัดมาเข้ามือชาฮิตทัคมินหมุนตัวคืนกลับมาด้านบนให้สุพนัทสามคะแนนคืนไป ยิงมาก็ยิงกลับไปไม่โกงกันครับ มาร์คลุยเข้ามาด้านในวางได้ครับกินโยไม่ขยับเข้าครับแม่ โอบี ให้ออกมาที่ทัชรินออกมาทางซ้ายครับ ปล่อยว่างชาฮิตลองปืนซะหน่อยเรียบร้อยเลยครับหันไปยิ้มกับเพื่อนร่วมทีม วางสวยครับอุดมโชติเทียมเลิศ ปะโต้กลับไปแล้วเสียคะแนน โอ้โหวางไม่ลงเอ้าแย่งกันเองอุดมโชติขึ้นฟาวลง จังหวะพลาดเยอะเหมือนกันครับวันนี้ เดดออกมาทางขวา อัฟนานลุยเข้าไปแล้ววางซ้ายมาแล้วครับ ต้องลากเข้าไปเองครับอัฟนานเดียวเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ โอ้โห ครึ่งหลังมาไวครับมาร์คกลับขึ้นมา มาร์คขึ้นไม่ได้ให้เอกธนัทสะบัดมาตรงกลางโอมา กินโยยังไม่มาครับช่องตรงกลางว่าง หยุดให้ออกมาด้านนอกมาร์คยิงสามคะแนนลงไป โอ้โห quarter นี้ออกสตาร์ทมาดีครับเริ่มมาไล่ขึ้นมาครับ ห้าสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ดนะครับเวลาเหลือหกนาทีห้าสิบห้าวินาทีครับใน quarter ที่สามทัชรินโอ้โห แม่จังหวะที่ไวท์ไลออน แม่จังหวะที่ไวท์ไลออนกำลังจะฟื้นครับโดนยิงสามคะแนนสวนไปอีกครับโดยทัชริน โอมายกหลบเข้ามาด้านในหดแล้วยืดวางลูกนี้สวยงามครับ ความไวที่เข้าไปด้านในไวกว่าคินโยที่ขาตายอยู่จังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ คินโยที่ขาตายอยู่จังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ ณัฐพัฒน์ยิงไกลสามคะแนนโอ้โหสองลูกติดกันเลยครับ ทัชรินขวา คินโยให้มาที่ทัชรินคืนกลับมาชาฮิด ซ้ายโล่ง เรียบร้อยครับ สะบัดมาด้านในอาฟนานอาฟนานหมุนแล้วขึ้นวางขวาไม่ได้โอมาซ้ำลงไปรินฉากหลบไปขวาหยอดจะให้คินโยคินโยไม่รู้คินโยบอกช้าๆหน่อยครับมาร์คสวนกลับขึ้นมาหนึ่งสองค้างตัวปล่อยลงไป ชาฮิด โอบี ให้ออกมาตรงกลางณัฐพัฒน์ยิงเช็ดแป้นลงไปครับ ณัฐ ต้องยอมรับว่าในขุมกำลังของผู้เล่นเนี่ยทาง CryptoCobra Chiangrai เนี่ยมีมากกว่านะครับ CryptoCobra Chiangrai ใช้ถึงสี่นะครับ โอบีลอยทับเข้าไปไม่ลงคินโยซ้ำ เจ็ดสิบห้า สี่สิบเก้า มาเหลือบมองดูด้านในไปไม่ได้ให้มาร์คมาร์คสะบัดออกมาสุภกิจโยกหลบมาสวยมากด้านในและ jump shot ลูกนี้สองคะแนนลงไปครับ ทัชริน จะล็อกเข้า baseline โดนเบรกไว้ได้คืนกลับมาโอบีกดสามคะแนนโอบีฮิลันโบเชง ดีทุกอย่างยกเว้นบอลไม่ลงห่วงอีกแล้วฟลังโก้หลอกสวยครับลากเข้ามาด้านในหันขึ้นเองสวยงาม มาร์คยกหลบมาให้ด้านในฟลังโก้ขึ้นซ้ายสวยครับฟลังโก้นี่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อัฟนานเก็บบอลมาให้มาที่โอมาโอมาลากขึ้นมาหนึ่งสองวางซ้าย แล้วเข้าไปวางได้ตัดบอลมาได้สวยครับอัฟนาน ทะลุเข้ามาด้านในหนึ่งสองขึ้นบอลไต่ห่วงลงไปเลยครับ สองคะแนนนับได้ลูก จะมุดไปแล้วปะทะนิดนึงแล้วยิงเองลูกนี้แม่ถ้าลงจะสวยมากนะครับ <laughs> โอ้มาขึ้นอีกทีโดนบล็อก ปัดออกมาเข้ามือทักมินทักมินวิ่งสวนกลับขึ้นมาด้านซ้ายหลุดแล้วทัชรินลอยขึ้นไปวางฟาวลง จะบล็อกแต่ว่าไม่ทันนะครับอัฟนานจรันสารฟาวบุคคลครั้งที่สองแต่ว่าแรงเกินไปอัฟนานเก็บจังหวะสองลงมาหมุนหาช่องขึ้นไม่ได้ให้มาโอมายัดเลย โอ้โห ระบาด ทาคามินหยอดมาจะให้ให้วิคินโยแต่พลาดโตกลับขึ้นมาสุภกิจ โอ้ยกบอลหนีไปข้างหน้าเลยครับกลัวโดนปัดได้ครับ ทัชริน ทัชริน โยกลุยเข้ามาด้านในทัชชาลินยืดไปวางโอ้โหสวยสดงดงามครับลูกนี้ พลาดโอกาสการไล่ตามขึ้นมาแล้วสวนกลับมาลูกนี้ณัฐพัฒน์เบี้ยสำริดค้างตัวปล่อยลูกนี้ฟาวลงอีกแล้ว โอ้โหริน เดลินาบอน อัฟนาน โอ้โหหาจังหวะรันเวย์ตัวเองแล้วขึ้นได้นะครับอัฟนานจรันซันทาคามินคอสหาจังหวะเรายิงเองลูกนี้ไม่ลงเก็บ rebound ได้ณัฐพัฒน์ขึ้นเอ้าแรงไปอีกซ้ำจังหวะสองลงไป โอ้ความขยันอีกทีหนึ่งชาฮิตเก็บได้เปิดไปด้านบนเร็ว รัตพัฒน์ยอดมาทักคามินอัลเลฮูปมา สวยงาม หันมาขอบคุณ ลุยมาทางซ้ายฟลังโก้ลุยเข้ามาหนึ่ง สองขึ้นโดนบล็อกเก็บจังหวะสองขึ้นซ้ำได้ครับ ความขยันของฟลังโก้ยังช่วยฟลังโก้ตามมาเก็บได้ให้มาอัฟนาน อัฟนานคอสลุยเข้ามามีพื้นที่แล้ววาง โคป้าเชียงรายยังใช้ตัวผู้เล่นหลักอยู่สามคนนะครับ เรียบร้อย โอ้โหก้าวขาเข้าไปวางแล้วได้ฟาวครับโอ้โหน้องโชติ แฟรงกี้ ลุยขึ้นมาด้านบนแฟรงกี้ขึ้นวางซ้ายเองลงไปครับ อ่าบูไม่ลงเก็บบอลมาได้ ให้มาด้านในอุดมโชติขึ้นฟาวลง <laughs> ยิ้มแบบสบายๆอ่าบูไม่ลงเก็บบอลมาได้ ให้มาด้านในอุดมโชติขึ้นฟาวลง <laughs> ยิ้มแบบสบายๆในครึ่งเวลาแรกแล้วก็หลังจากนั้นคุมสถานการณ์ไว้ได้ดีเลยนะครับพักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวเรากลับมาชมกัน